ป้ายห้อยคอ ปลื้มใจจังก็มันเจ้าแม่ฮัก แล้วพอคนที่ขอแล้วก็จะเต้นไปเหลือผมคนเดียวนะเข้าใจนะจังหวะนั้นผมก็จะอยู่อย่างนี้ นะเพราะว่าเพลงมันๆไงแต่ว่าแฟนเพลงเราก็จะ อย่าทำร้ายกันเลย เดี๋ยวขอนวดไปก่อน อันนั้นเขาเรียกว่าท่าไม้ตายไม่ห้ามเอาไว้เป็นท่าไม้ตายเพลงนี้แล้วกันครับ ใครมาเที่ยวกับเพื่อนขอดูมือหน่อยครับ ดีครับเงียบดีครับผมไม่ต้องทงต้องถามกันละอยากจะร้องอะไรก็ร้องไปเลยนะครับ โอเคครับผมเฮ้ยมีความสุขจังเลยครับผม เข้าใจคำว่าหน้ามึนไหมครับหน้าลามไหมครับหน้าลามหมายถึงว่าอาการอายแบบแสดงออกไม่เห็นนะครับผมมีความเขินอายแต่ไม่สามารถแสดงออกได้เลยครับตอนนี้หน้าผมตอนนี้มึนยับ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 เลยครับเหมือนแมงอะไรมาตอดอยู่นะครับผมไม่เป็นไรครับผมไปต่อครับผม มาครับผม เพื่อนแท้คือเพื่อนที่อยู่กับเราตอนที่เราเหงาเราเศร้า แต่มีเพื่อนประเภทหนึ่งตกเย็นมาปั๊บชวนดื่มแต่เหล้า นั่นแหละเพื่อนคนแท้เลยละเอาสหายขอเสียงหน่อยเร็ว สนุกกันเลย ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยเรามองกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน เลิศรสประดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พัน ประตูสวรรค์ฉันโซดาบันไหลวันเบาเบา เพื่อนกินหาง่ายนะเพื่อนรู้ใจเรานานๆเจออย่าเกรงใจขอให้เกลือน้ำไม่ได้เกลือเสือเสือต่อเราดื่มน้ำมาพันดื่มฝนมาพรเอื้อนลมชมดาวเพื่อเป็นประดวงมารองเรามาเรามารองสมใจทุกคืนอารมณ์ไหนวัยรุ่น วัยรุ่นท้องยังงอก็เล็กยังเมาในคอแม่โนรนาพวกเราอยู่เยอะ ทั้งสุนทรภู่ชิดโอรทัศน์อยากยืนอยากเหนือคนเดินเดินล้วนเป็นตัวยืนและเสน่ห์ไม่ไร อะไรน้องน้องแถวและมาแดงช่างแก้วริมคลองไม่มีพระนาดีสีทองก็มีพระดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนช้ำและจะนำเราไปสู่ข่าววันนี้รำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายมหาชัยขอเสียงหนึ่งทีหน่อยเด้อ เอาละเริ่มตื่นละ นิดหน่อยก็ยังดี เฮ้เฮ้ อารมณ์ไม่ร้นของยังก็ ก็เล็งยังเมาไม่พอแดดมรดาเพราะเรายังยืน ทั้งสุนทรภู่ชิดบูรทันอยากยืนอยากขอเธอคนเมืองเดินรวมเป็นตัวยืนและเสน่ห์ไม่ไร อาแดดลมเราแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีพันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชนช้ำและจะนำเราไปสู่ข่าววันนี้รับไรเรียกดวงพระไทยสหายสุรา คนอีสานหน้าตาดีขอดูมือสูงสูงหน่อยเร็ว